ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ วิศวะ มทรศรีวิชัยมอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่
คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ เพื่อสนับสนุนเครื่องมือทางการแพทย์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จารุวัฒน์เจริญจิต รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ และบุคลากรคณะวิศวกรรมศาสตร์ ร่วมส่งมอบอุปกรณ์ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แก่ อุปกรณ์ฉากกั้นอะคริลิก และกล่องป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อไวรัสซึ่งคุณดวงใจนพวงศ์ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลและบุคลากร โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ ร่วมรับมอบอุปกรณ์ โดยจะนำไปใช้ในการติดตั้งป้องกันการแพร่กระจายเชื้อในห้องพักรับประทานอาหารของเจ้าหน้าที่หอผู้ป่วยใน และนำไปใช้ในการทำหัตถการกับผู้ป่วยโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ เพื่อช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ธนากรสิทธิสาร วิทยุราชมงคลศรีวิชัย รายงาน
อธิบดีกรมการค้าภายในชี้ผู้ส่งออกขอวัคซีนก่อนรับซื้อสินค้าเกษตรเป็นมาตรการสร้างความเชื่อมั่นต้องเจรจาสบคจัดสรรวัคซีนให้จากกรณีผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนประกาศหยุดรับซื้อผลผลิตตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้จนกว่าสมาชิกจะได้รับวัคซีนครบทั้งหมดก่อนหลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทยยังคงรุนแรงและจะเปิดรับซื้อทุเรียนก็ต่อเมื่อแรงงานได้ฉีดวัคซีนครบทุกคนแล้วนั้นนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าประเด็นในเรื่องของการฉีดวัคซีนนั้นจะต้องไปหารือกับทางสบคโดยเร็วซึ่งก็ถือเป็นมาตรการของผู้ประกอบการในการป้องกันและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศคู่ค้าเพื่อไม่ให้เกิดกรณีห้ามนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยเพราะโรงงานติดโควิด สิบเก้า ส่วนผลกระทบที่มีต่อเกษตรกรนั้นประเมินว่าจะไม่มีมากนักเพราะกระทรวงพาณิชย์ได้ช่วยหาช่องทางระบายผลผลิตในประเทศไว้แล้วเช่นเดียวกับมังคุดและในขณะนี้ก็เข้าสู่ช่วงปลายฤดูผลผลิตแล้วซึ่งผลผลิตมีไม่มากนัก รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี